สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมก็ขอนำเอาคำที่เรียนเสนอไว้เมื่อวานนี้มาเรียนเสนอเพิ่มเติม เพื่อความสมบูรณ์ของคำ นั่นก็คือคำว่า คอ เขียนอย่างนี้ครับ คอควาย สระอ อ่านว่า คอ คอ ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็น คอ คอ คล้ายกันนะครับ คำว่า คอ คอ ยังมีความหมายว่า ชอบ หรือว่านิยม คอ หมายถึงชอบหรือว่านิยม เช่นในประโยคที่ว่า ป๋าเฮียงนี่ แกคอหนังเดี่ยวเหมือนผม ป๋าเฮียงนี่ แกเป็นคอหนังเดี่ยวเหมือนผม ก็หมายความว่าป๋าเฮียงอ่ะ แกเป็นคนที่ชอบดูหนังเดี่ยว หนังตะลุงเดี่ยวเนี่ย เหมือนกับผม ครับ หมายถึงว่า คอเดียวกัน คอเดียวกัน ก็คือมีรสนิยมเหมือนกัน มีรสนิยมทำนองเดียวกัน ชอบเหมือนกัน เรียกว่าคอเดียวกัน หรืออาจจะใช้คำว่า ถูกคอ ถูกคอ ในภาษาปากใต้ แต่ในภาษากลางก็คือ ถูกคอ ก็หมายถึงพอใจ ชอบใจ ครับ ถูกคอ ก็หมายถึงถูกใจ ชอบใจ ครับ ทีนี้บางทีก็จะมีคำอยู่อีกคำหนึ่งที่ชาวปากใต้เขาชอบเรียกกันก็คือ ไอ้คอ ไอ้คอ เช่น คุณทองนี่เป็นไอ้คอกับผม คุณทองนี่เป็นไอ้คอกับผม ก็หมายความว่าคุณทองเนี่ยเป็นไอ้เกลอ ไอ้เกลอ เพื่อนเกลอ หรือเพื่อนคู่หู ภาษาปากใต้เรียกไอ้คอ ไอ้คอ ก็คือเพื่อนคู่หู เพื่อนเกลอ หรือไอ้เกลอ ครับ หรือถ้าเป็น คอหม้อ คอหม้อ ภาษากลางก็อาจจะออกเสียงเป็น คอหม้อ คอหม้อ คำนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหม้อนะครับ แต่หมายถึงเป็นคำวิเศษที่บอกลักษณะว่าคอมันสั้น คอหม้อ หมายถึงคอสั้น เช่น วัวตัวนี้คอหม้อ วัวตัวนี้คอหม้อ ก็หมายความว่าวัวตัวนี้คอมันสั้น ครับ อีกคำหนึ่งก็คือ คอวัด คอวัด ก็คือภาษากลางก็จะเรียกว่า คอวัด คอวัด ก็หมายถึงพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นรองเจ้าอาวาส คอวัด ก็คือรองเจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นรองเจ้าอาวาส เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าอาวาสก็จะเรียกว่า หัววัด หัววัด อันนั้นหัวของวัด แต่นี่คอของวัด ครับ หมายถึงรองเจ้าอาวาสครับ มีคำอยู่อีกคำหนึ่งครับ คำนี้ก็คือ คอโล คอโล คำนี้หมายถึงคนที่นิยมชมชอบดูมโนราเป็นชีวิตจิตใจ เขาเรียกว่า คอโล คอโล หรือบางถิ่นก็อาจจะเรียกว่า บาหัวจุก บาหัวจุก ก็หมายถึงคนที่ชอบดูมโนราเป็นชีวิตจิตใจ ครับ นั่นคือคอโล หรือบาหัวจุก ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจจะกรุณากดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณมากครับ